โอ้ ไม่ไหวแล้วแอลกอฮอล์ฉ่ำหน้าไปหมดเลยเพื่อนๆโอ้ยไปดูกันครับไปดูการทดลองกันครับ ท่านใดที่ต้องการปลากัดสวยงามสามารถเข้าไปดูในเพจ Facebook ใต้ลิงก์คำอธิบายได้เลยครับ ครับมันคืออะไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆครับมันคืออะไร พัสดุมาส่งที่หน้าบ้านบ้านเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับเพื่อนๆโอ้ยกล่องมันเริ่มเทิมเพิ่มเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะไปแกะดูกันนะครับว่าใครส่งอะไรมาให้เรานะช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าภายในมันมีอะไรไปกันเลย มาครับเพื่อนๆมาดูกันมันคืออะไรไอ้เจ้าตัวนี้มาดูกันเลยครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะเราได้รับของจากไปรษณีย์นะเพื่อนๆเราก็ต้องทำการพ่นให้เรียบร้อยก่อนนะเพื่อนๆนะแต่ผมพ่นไปรอบแล้วนะอันนี้ผมสาธิตให้ดูๆนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะเราก็ต้องทำการพ่นแอลกอฮอล์แต่ผมอะ ได้พ่น ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพื่อนๆถึงมาทำการถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยครับ เราก็ทำการพ่นเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับเดี๋ยวฉีดมือด้วยครับตอนนี้อยู่กับช่องอะไรนะ
ดาดาพาทำพาเที่ยว
อยู่กับช่องดาดาพาทำพาเที่ยวนะครับเพื่อนๆอ่าเราก็จะมา collab กันนะครับ ถ้าชอบช่องของเราทั้งสองช่องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อนๆเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปของเราทั้งสองคนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันดูเลยครับว่า ของในเนี้ยมันคืออะไรกันแน่นะครับเพื่อนๆเนาะ ช่วยโอ้ยคัตเตอร์อยู่นี่ครับเอาแกะเลยครับ มันคืออะไรเนาะ มันคืออะไรกันแน่ครับเพื่อนๆใครก็ส่งอะไรมาให้เราเนาะ โอ้ยกล่องทั้งใหญ่ทั้งโต ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวฉีกก่อนครับเพื่อนๆฉีกก่อน ฉีกก่อนนะครับเพื่อนๆ อืมธรรมดาต้องปิดแมสนะครับเพื่อนๆเนาะ ออกออกเลยครับช่วย นี่ครับไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวผมขอไปพ่นแอลกอฮอล์แป๊บนะครับเพื่อนพ่นแอลกอฮอล์ก่อน แล้วก็พ่นแอลกอฮอล์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนี่ที่เรียบร้อยหมดแล้ว ก่อนที่เราจะมาทำเนี่ยเราได้พ่นกล่องแล้วทิ้งตากแดดไว้แล้วนะครับเพื่อนทิ้งตากแดดไว้แล้วแล้วเราก็ ฉีดเจลที่มือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นแอลกอฮอล์น้ำนะนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับเพื่อนเนาะ แกะที่จริงต้องปิดแมสนะครับเพื่อนถึงจะมีความปลอดภัยแต่ว่าถ้าเราปิดแมสนะเพื่อนๆก็จะไม่ได้ เห็นหน้าตาของเราทั้งสองคนนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันครับ แกะเลยครับมันคืออย่างเนาะมันคืออะไรเนาะเพื่อนๆอืมค่อยๆแกะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะเพื่อนนะยี่ห้ออะไรไม่รู้นะมันก็คือ ชวง ว้าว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 ออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับโอ้โหใหญ่มากครับเพื่อนใหญ่มาก ใหญ่มากครับ ใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆนะ ใหญ่มากเลยเดี๋ยวขอฉีกก่อนนี้ครับเพื่อนๆช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากหนักมากเลยนะเพื่อนๆนะ โอเคครับ ไอ้โควิดนะไม่ตายหรอกครับเพื่อนๆเราจะตายด้วยแอลกอฮอล์ครับเพื่อนๆเนาะดูแล้วอะซื้อแอลกอฮอล์ตายครับเพื่อนๆแอลกอฮอล์ตอนนี้แพงมากนะเพื่อนๆนะ มันก็คือ มันได้อะไรมามั่งนะเพื่อนๆนะได้ใบนี้ แล้วก็ใบนี้ด้วยนะเพื่อนได้ใบนี้ด้วย เดี๋ยวเอาทับไปก่อนนะครับ มันก็คือเครื่องพ่นแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับเรียกอีกอย่างว่าปืนนะเพื่อนนะปืนนะยี่ห้อนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมากินกระแสไฟเท่าไหร่นะครับเพื่อนสิบวัตต์นะ สิบวัตต์ จะใช้อะแดปเตอร์ของโทรศัพท์เรานั่นแหละครับเพื่อนอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์เราเดี๋ยวไปเอาอะแดปเตอร์มาหน่อยครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะเพื่อนนะเพราะว่าเรารีวิวให้กับท่านผู้ชมที่กำลัง เลือกหาเครื่องพ่นแอลกอฮอล์ นะครับว่ายี่ห้อไหนมันดี รุ่นไหนมันดีนะครับเพื่อนๆผมก็ยังไม่รู้ว่ามันใช้ดีหรือไม่ดีนะเพราะว่าผมก็เพิ่งสั่งมาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็ดูไปพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับกับช่องดาดาพาทำมาเที่ยวด้วยเลยนะครับเพื่อนๆเนาะว่า แอลกอฮอล์เอ้ยว่าเครื่องพ่นแอลกอฮอล์ตัวเนี้ย มันดีขนาดไหนโอ้โหใหญ่ขนาดนี้เลยนะเพื่อนใหญ่มากนะ ใหญ่มากนะใหญ่โอ้โหยิงให้ตายเลยนะเพื่อนนะ โอเคใหญ่ไหม ส่วนอะแดปเตอร์เราก็ใช้อะแดปเตอร์อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ของ vivo นะเพื่อนของรุ่นอื่นก็ใช้ได้นะแต่ผมชอบรุ่นนี้มากครับเพราะว่าอะไรครับกระแสไฟแรงมากชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มเลยนะเพื่อนนะ อ่าชาร์จเนี่ย โดยประมาณเนี่ยจะใช้จะใช้ได้ประมาณสองชั่วโมงนะเพื่อนนะจะได้จะใช้ได้สองชั่วโมงต่อการ ชาร์จหนึ่งครั้งนะ ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆถ้าใช้งาน อ่าลุยๆหน่อยก็ผมว่าหนึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วครับเพื่อนๆแบตแต่ถ้าใช้แบบ พ่นครั้งไม่พ่นครั้งอะไรอย่างนี้ก็ สามสี่ชั่วโมงน่าจะได้อยู่นะครับเพื่อนๆก็มีรูเสียบอยู่ตรงนี้ครับ รูเสียบสายชาร์จอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยเสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ก็แล้วทำการชาร์จนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเอาสายชาร์จมาครับเดี๋ยวต่อสายชาร์จแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆเนาะ โอเคครับเพื่อนๆมาดูกันต่อเลยนะเราก็เสียบสายชาร์จเข้าไปตรงนี้นะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับมันก็ น่าจะใช้งานไม่ยากนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับปืน พ่นแอลกอฮอล์นะเรียกว่าปืนก็แล้วกันเพราะมันมีลักษณะเป็นปืนนะแต่บางคนเขาก็เรียกว่าเครื่องพ่นนะครับเครื่องพ่นแต่ผมเรียกว่าปืนแล้วกันนะครับ เราก็เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็ทำการชาร์จ ทำการชาร์จครับเพื่อนๆก็เสียบเนี่ยครับไฟแสดงสถานะของปลั๊กเนี่ยแดงแล้วนะ ก็เสียบเข้าไปเลยครับ ทำการชาร์จดูนี่ไฟแดงนะครับเพื่อนๆไฟแดงแล้ว แจ๋วตรงนี้ก็ เป็นการเร่ง ความเป็นละอองของแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับเพื่อนปลายปืนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับเพื่อนทองเหลือง ก็โอเคนะครับเพื่อนอันนี้ ราคาสี่ร้อยกว่าบาทนะครับเพื่อนสี่ร้อยกว่าบาท ก็มีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะเพื่อนมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ ก็โอเคเลยนะส่วนอันนี้ใส่แอลกอฮอล์ได้ครับเดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์มาใส่นะครับ เอาแอลกอฮอล์มาใส่ให้เพื่อนๆดูเลยว่า มันใช้งานได้จริงไหม สั่งมาจาก Lazada นะเพื่อนมาจากจีนนะครับ อันนี้สั่งมาจากจีนนะเพื่อนสั่งมาจากจีนเลยเดี๋ยวเราลองใส่แอลกอฮอล์ดูผมไม่มีกลวยนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ใส่ไปให้หมดเลยครับ เนี่ยไฟมันก็ไฟแสดงสถานะตรงนี้มันก็ติดนะครับเพื่อนเห็นไหมติด อ่ะ มันมันมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อน สิบวัตต์นะสิบวัตต์ห้าโวลต์นะครับเพื่อนห้าโวลต์เนี่ย สิบวัตต์ห้าโวลต์รายละเอียดจะอยู่ตรงนี้แหละครับเพื่อน รายละเอียดจะอยู่ตรงนี้ สำหรับการใช้พลังงานของเขานะ อ่าแรงดันกระแสจะอยู่ตรงนี้เขามีแผ่นเพจบอกบอกอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อน นะก็ไม่ยุ่งยากนะด้านใต้ก็เป็นลักษณะแบบนี้ไม่มีอะไรครับเพื่อนไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับ มีหน้าตาเป็นแบบนี้เองน่าจะใช้งานง่ายอยู่ครับ เดี๋ยวลองถอดปลั๊กก่อนนะเพื่อนถอดปลั๊กดูก่อน เนี่ยได้ยินแล้วครับเพื่อนเดี๋ยวถอดปลั๊กดูก่อน เพราะว่ามันอาจจะเกิดประกายไฟหรือ ทำให้อะไรครับเพื่อนๆเดี๋ยวครับแป๊บทำให้ แอลกอฮอล์เนี่ยมันติดไฟนะเพื่อนๆนะ แล้วก็หมุนเข้าไปแบบนี้ครับเพื่อนๆสอดเข้าไปแล้วหมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไป นะครับ เข้าท่าดีนะครับอ้าวลองดูครับ ผมเปิดสวิตช์ดูครับเพื่อนๆพ่นเลย โอ้โหว้าวว้าว my god คือดีแท้นะนะหรือเจ้า เนี่ยครับเพื่อนๆดูนะ ผมจะพ่นแล้วนะ นี่ครับตรงนี้ก็จะปรับเป็นละอองนะเพื่อนๆละอองเนี่ย ละอองฝอย ตรงนี้ก็เป็นวอลลุ่มปรับความละเอียดของ ละอองฝอยของแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะโอ้ใช้งานง่ายครับเดี๋ยวเราไปทดลองการใช้กันดูเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ เอาไปไปทดลองการใช้กันดูเอาลองพ่นนี้ลองพ่นนี้ครับ พ่นฆ่าเชื้อหน่อยครับ โอ้ ไม่ไหวแล้วแอลกอฮอล์ฉ่ำหน้าไปหมดเลยเพื่อนๆโอ้ยไปดูกันครับไปดูการทดลองกันครับนะครับตามช่องระดาพาทำพาเที่ยวไปครับเขาจะพาไปพ่นแล้วครับเพื่อนๆไปพ่นกันเลยไปดูการพ่นของแอลกอฮอล์กันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเพื่อนๆเนาะ นะครับ ละอองฝอยก็จะออกแบบนี้เลยนะครับเราจะพ่นโทฟานะครับเพื่อนพ่นได้หลายอย่างเลยนะครับเพื่อน พ่นได้หลายอย่างเลยนะครับเพื่อนเห็นไหม ประหยัดแอลกอฮอล์ด้วยนะครับเนื่องจาก เขาจะออกมาเป็นฝอยเลยนะเพื่อนเป็นฝอยละเอียดเลยนะค่อนข้างแรงนะเพื่อนเดี๋ยวลองปรับความละเอียดอีกหน่อยครับไปสูงสุดเลยครับ โอ้ออกมาเป็นฝอยแบบนี้เลยนะเพื่อน ใช้งานได้นะครับเพื่อนเนาะโอ้โหโอเคเลยนะครับเพื่อน นะครับเราก็จะพ่น เราก็จะพ่นพวกนี้ได้ด้วยนะครับเพื่อนนะนี่ นะครับสวิตช์เขาก็จะล็อกเลยนะเราก็จะพ่นทุกอย่างที่ มันอยู่ตรงหน้าเรานะนะเพื่อนนะ นี่ โอเคเลยนะครับเพื่อนเยี่ยมมากฆ่าเชื้อกันครับเพื่อนฆ่าเชื้อกันนะ ว้าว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 เลยนะครับเพื่อนนะโอเคใช้ได้เลยนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ เป็นไงไหมครับดีไหมครับ
ดีค่ะ
ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ไปทำการทดลองมากันแล้วเนี่ย ค่อนข้างดีเลยนะดีเลยครับ ละอองฝอยก็ออกมาตามที่เราได้กำหนดไว้เลยนะครับเพื่อนๆนะก็ค่อนข้างจะประหยัดแอลกอฮอล์ด้วยครับใช้งานง่ายและประหยัดครับสำหรับเครื่องพ่นแอลกอฮอล์นี้หรือปืนฉีดแอลกอฮอล์แบบนี้นะครับเพื่อนนะเผื่อใครๆ กำลังมองหาปืนพ่นเครื่องพ่นแอลกอฮอล์อยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้โควิดมันระบาดหนักมากนะครับเพื่อนเนาะก็พ่นภายในบ้านฆ่าเชื้อได้ครับเพื่อนๆเนาะ ก็โอเคเลยนะเนี่ยใช้งานได้ดีเลยนะครับ หัวก็เป็นหัวทองเหลืองด้วยนะโอ้ว้าวว้าวว้าวเลยนะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งช่องช่องเราเลยนะครับช่องระดาพาทำพาเที่ยวแล้วก็ช่องตุ๊ดตู่พาเที่ยวนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ ขามันเลยเพื่อนๆ โอ้แจ๋ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ท่านใดที่ต้องการปลากัดสวยงามสามารถเข้าไปดูในเพจ Facebook ใต้ลิงก์คำอธิบายได้เลยครับ